คุณผู้ชมคะและวันนี้มีแถลงการจากองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือไทย PBS กรณีปรากฏข้อความที่ไม่เหมาะสมจากระบบแปลอัตโนมัติเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมค่ะ
คำชี้แจง กรณีปรากฏข้อความที่ไม่เหมาะสมบน เฟซบุ๊กเพจไทย PBS ในช่วงเวลาของการถ่ายทอดสดพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2563 ตามที่มีผู้นำภาพจากหน้าเพจของ Facebook Thai PBS และมีการเผยแพร่ส่งต่อในสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งเป็นข้อความภาษาไทยที่ถูกแปลด้วยบริการแปลอัตโนมัติของ Facebook จากข้อความต้นฉบับภาษาอังกฤษว่า Live Candle Lighting Ceremony to celebrate the birthday of His Majesty the King on July 28, 2020 at 6:45 p.m. เนื่องจากเป็นการถ่ายทอดสดที่มีคำบรรยายภาษาอังกฤษ จึงต้องมีการสื่อสารด้วยข้อความภาษาอังกฤษในโพสต์ดังกล่าว ต่อมามีผู้แชร์ภาพหน้าเพจไทย PBS ที่มีข้อความภาษาไทยที่ไม่เหมาะสม ซึ่งเป็นข้อความที่เกิดจากบริการแปลอัตโนมัติของ Facebook ที่แปลจากข้อความภาษาอังกฤษข้างต้น โดยผู้ใช้บริการที่มีการตั้งค่าเปิดการแปลอัตโนมัติเท่านั้น จึงจะเห็นข้อความการแปลดังกล่าว และบุคคลดังกล่าวได้มีการบันทึกภาพหน้าจอจาก Facebook ไทย PBS นำมาเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน ว่าเป็นข้อความที่ทีมงานไทย PBS เป็นผู้เขียน เมื่อสสท.ได้รับทราบข้อมูลการแปลที่ไม่เหมาะสม ซึ่งถูกนำไปเผยแพร่ จนทำให้เกิดผลกระทบในวงกว้าง ทีมงานจึงได้ดำเนินการปรับข้อความภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยที่ถูกต้องในทันที เพื่อป้องกันการแปลที่ผิดพลาด จากระบบการแปลอัตโนมัติของ Facebook เมื่อเวลา 18:55 น.ขณะเดียวกันทีมงานได้แจ้งปัญหาและติดต่อขอคำชี้แจงถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับทาง Facebook ในทันที โดยนายอเล็กซ์ เฟนบี้ News Partnership Lead Southeast Asia สำนักงาน Facebook ณ ประเทศสิงคโปร์ ได้มีการตอบกลับมาว่า Sincere apology for the mistranslation is what caused by technical error on auto translation. We have filed an urgent task with your policy and IT teams to investigate and will keep you informed once we hear back. พร้อมกันนั้น สสท.ได้เร่งรัดให้ Facebook รายงานผลการตรวจสอบความผิดพลาดที่เกิดขึ้นโดยเร็ว รวมทั้งควรแถลงขออภัยอย่างเป็นทางการ เนื่องจากทีมงานได้ตรวจสอบเมื่อเวลาประมาณ 23 นาฬิกา พบว่าการแปลข้อความที่ผิดพลาดนี้ ได้ปรากฏอยู่ใน Facebook เพจทางการของสื่ออื่นๆ ไม่ใช่แต่เฉพาะเพจของไทย PBS เท่านั้น ซึ่งตอกย้ำชัดเจนว่าบริการแปลอัตโนมัติของ Facebook มีปัญหา สสท.ได้ออกคำชี้แจงถึงเหตุการณ์ดังกล่าวเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน 23 นาทีตามลิงก์ไทย PBS Fan และได้ดำเนินการสอบหาข้อเท็จจริงทันทีพร้อมแจ้งไปยังสำนักพระราชวังกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วสสท.ขออภัยที่มีผู้นำข้อความจากบริการแปลอัตโนมัติที่ผิดพลาดของ Facebook ไปเผยแพร่โดยสสท.ขอยืนยันว่าจะติดตามหาข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างถึงที่สุดและรายงานให้สาธารณะได้รับทราบ ทั้งนี้สสท.จะไม่ยอมให้มีการใช้ประโยชน์ในการสร้างสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนและประเทศชาติ องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย